วันนี้พี่โดมีสามเทคนิคเลยที่จะทำให้เราขายของ เหมือนเหมือนกับคนอื่นเขาแหละ แต่ว่าสามารถที่จะขายได้ในราคาที่แพงขึ้น หรือว่าสามารถที่จะทำให้เราแตกต่างจากคนอื่นได้นะคะ ถึงแม้เราจะขายของเหมือนกันก็เถอะ ปัจจุบันนี้นะคะ พี่ดวงเชื่อว่าหลายๆองค์กรกำลังประสบปัญหานี้ หลายๆองค์กรที่พี่ดวงเข้าไปทำเทรนนิ่งก็เช่นเดียวกันนะคะ เรามี Product ที่เริ่มที่จะลูกค้าไม่ค่อยเห็นความแตกต่างและทำให้เราเนี่ยต้องมาแข่งขันกันที่ราคาอย่างเดียวนะคะ วันนี้พี่ดวงมีสามกลยุทธ์นะคะที่เชื่อว่าทุกคนเอาไปปรับใช้ได้เลยทันทีนะคะ ลองเลือกเอาวิธีที่ตัวเองคิดว่าน่าจะทำได้เป็นไปได้มากที่สุด แล้วก็เอาไปปรับใช้นะคะ ซึ่งทั้งสามวิธีนี้นะคะ วิธีแรกคือการสร้างความมั่นใจให้ทั้งกับเราและกับลูกค้าเนาะ วิธีที่สองคือการสร้างความได้เปรียบในเรื่องของเวลาที่ลูกค้าต้องใช้ และวิธีที่สามนะคะ คือการสร้างความง่ายในการที่จะ ใช้ของของเรานะคะ เรามาลองดูกันทีละตัวนะคะ ตัวแรกนะคะ คือการสร้างความมั่นใจเนาะ การสร้างความมั่นใจมันจะมีสองขานะคะ ขาหนึ่งคือความมั่นใจของผู้ขายเอง คือตัวเราเนี่ยแหละ ตัวเซลล์เนาะ อีกขาหนึ่งคือความมั่นใจของลูกค้านะคะ แน่นอนว่าเราต้องสร้างความมั่นใจให้ตัวเองก่อน ก่อนที่เราจะไปสร้างความมั่นใจให้คนอื่นถูกไหมคะ ลูกค้าจะเลือกเซลล์ที่เขารู้สึกว่าเซลล์คนนั้นเนี่ยดูมีความมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองขาย สามารถที่จะบอกได้เต็มปากถึงสิ่งที่มันจะเป็นประโยชน์กับตัวลูกค้าเอง ถึงสิ่งที่ตัวลูกค้าเองจะได้รับนะคะ เราจะสามารถรู้สึกได้ เซนส์ได้เลยว่าเซลล์คนไหนเนี่ย มีความภูมิใจ มีความ มีความมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองขายมากๆ กับเซลล์ที่ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะคะ วิธีการพูดหรือว่าน้ำเสียงท่าทางเนี่ยเราจะดูออกกันอยู่แล้ว ลูกค้าจะดูออกกันอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยนะคะ เราต้องแน่ใจก่อนว่าเราเนี่ย เชื่อมั่นในสิ่งที่เราขายนะคะ แล้วก็เรามองเห็นคุณค่าคุณประโยชน์ที่ของของเรามอบให้กับโลกใบนี้นะคะ หรือว่ามอบให้กับลูกค้าที่กำลังคุยอยู่นะคะ ถ้าเราไม่ผ่านข้อนี้พี่ดวงแนะนำว่าให้ไปหาของอย่างอื่นขายนะคะ เพราะว่าข้อนี้สำคัญมากๆนะคะ นั่นก็คือว่าเราต้องมั่นใจก่อนในสิ่งที่เราขายเนาะ ลูกค้าจะเซ็นได้นะคะ อย่างที่สองคือ เรามีความสามารถมากแค่ไหนในการที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ย มีความมั่นใจในบริษัทของเราในสิ่งที่เรากำลังนำเสนอนะคะ ลองเปรียบเทียบนะคะว่าบริษัทแรกเนี่ย อาจจะมีการ commit ในเรื่องของ performance base เลย คนแรกเข้ามาบอกเราว่าเขาจะไม่ชาร์จอะไรเราทั้งนั้น จนกว่าเขาจะทำให้ลูกค้าเนี่ยเห็นผลลัพธ์บางอย่างนะคะ อย่างเช่น ถ้าเราทำอะไรดีอะ เอเจนซี่เรื่องของทำ marketing ออนไลน์ให้ลูกค้า เซลล์คนแรกบอกว่าเราจะสามารถทำให้ลูกค้าเนี่ยมีลูกค้าใหม่เข้ามาจำนวนเท่านี้เท่านี้เท่านี้ได้นะคะ กับเซลล์ทุนที่สองเนี่ย รับปากอะไรไม่ได้เลยนะคะ บอกแค่ได้ว่าเราจะทำแบบนี้แบบนี้ให้ แต่ว่าเราไม่ได้รับประกันผลนะคะ ถามว่าคนที่ใช้กลยุทธ์แบบแรกกับแบบที่สอง เราจะมีความโน้มน้าวไปทางคนไหนมากกว่ากัน แน่นอน คนที่เขารับปากหรือว่ารับประกันถึงผลลัพธ์ได้ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์แรกคือทำให้เขามั่นใจในตัวสินค้าหรือ Product ของเราโดยการการันตีอะไรบางอย่างนะคะ นี่เป็นสิ่งที่เราทำได้นะคะ อย่างที่สองนะคะ เวลาค่ะ การที่เราโฟกัสไปในเรื่องของการที่ลูกค้าสามารถประหยัดเวลาอะไรสักอย่างลงได้นะคะ มันเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราเนี่ยแตกต่างจากคู่แข่งได้ ถ้าคู่แข่งต้องใช้เวลาในการผลิต หนึ่ง เดือน ถ้าเราสามารถทำให้การผลิตมันสั้นลงเหลือ สอง วีคหรือ หนึ่ง วีคได้ อันนี้ถึงแม้เราจะขายของเหมือนกันเนี่ย ก็มีโอกาสที่เราจะขายได้มากกว่าคู่แข่งถูกไหมคะ ตัวอย่างเช่นเวลาเราไปหาหมอฟันเนาะ หมอฟันที่แรกบอกเราว่าเขาจะใช้เวลา ห้า ชั่วโมงในการทำฟันครุฑถอนฟันครุฑของเรานะคะ กับอีกที่หนึ่งเขาบอกกับเราว่าเขาใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมง แต่คุณต้องจ่ายสองเท่ามากกว่าที่แรกนะ ทุกคนจะเลือกแบบไหนกันคะ แต่ถ้าเป็นดวงดวงจะเลือกแบบที่สองแน่นอน เราไม่คงไม่สามารถที่จะทรมานได้ในการผ่าฟันคุด ห้า ชั่วโมงเนาะ ยินดีค่ะ จ่ายสองเท่าเลย เอาให้มัน สามสิบ นาทีเสร็จ นี่คืออีกหนึ่งกลยุทธ์นะคะ ทุกคนพอจะมองเห็นภาพแล้วเนาะ และอย่างสุดท้ายนะคะ อย่างที่สามเนาะ คือการชูในเรื่องของความง่ายในการที่เราโฟกัสไปที่สิ่งที่ลูกค้าเนี่ยอาจจะไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรมากเลยนะคะ แค่ทำตามที่เราบอก หรือแค่รอผลลัพธ์จากสิ่งที่เราจะทำให้เขา ถ้าเป็น service เรื่องของ Facebook Marketing เมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะ ลูกค้าอาจจะไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้ เซลล์อาจจะมีหน้าที่แค่ขอข้อมูลอะไรบางอย่าง แล้วก็ให้ลูกค้านั่งรอผลลัพธ์ง่ายๆสบายๆแบบนั้นก็ได้นะคะ หรืออีกบางที่นึงอาจจะเป็นที่อื่นคู่แข่งเราเนี่ย ลูกค้าจะต้องทำเป็นขั้นเป็นตอนหลายอย่างทำเองทุกอย่าง แต่อาจจะจ่ายถูกกว่าของเรา แน่นอนว่าคนที่ลูกค้าที่ให้ความสำคัญเรื่องของความง่าย แล้วก็ผลลัพธ์ที่รวดเร็วเนี่ย เขายินดีจ่ายแพงกว่าลูกค้ากลุ่มแรกอยู่แล้ว ที่อาจจะมีเรื่องของเวลาที่มากพอ หรือว่ามีทรัพยากรที่มากพอที่จะใช้ที่จะรอได้นะคะ เขาก็อาจจะไปเลือกกลุ่มที่ถูกกว่า แต่กลุ่มที่ต้องการที่จะไปเร็ว ต้องการที่จะพัฒนาโดยเร็วๆนะคะ ก็จะเลือกบริษัทที่ชาร์จแพงกว่า แต่ให้ความง่ายมากกว่า หรือว่าให้ความรวดเร็วมากกว่าในข้อที่แล้วนะคะ พอจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมคะว่ามันมีโอกาสที่เราขายของเหมือนเหมือนกัน แต่ลูกค้ายินดีที่จะจ่ายมากกว่า ยินดีที่จะเลือกเราถึงแม้เราจะแพงกว่า และนี่คือสามกลยุทธ์ง่ายๆนะคะ ให้ทุกคนลองเอาไปปรับใช้ดูกับสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราขายอยู่นะคะ ก็มีเรื่องแรกเป็นเรื่องอะไรคะจำกันได้ไหม เรื่องของความเชื่อมั่นนะคะ confidence ของตัวพนักงานขายแล้วก็ของลูกค้านะคะ เราสร้างความเชื่อมั่นให้กับทั้งสองคนนี้มากพอหรือยังนะคะ อย่างที่สองค่ะ คือเรื่องของเวลานะคะ เราชูเรื่องของการใช้เวลาที่สั้นลง แต่ได้ให้ผลลัพธ์ที่เหมือนกันหรืออาจจะดีกว่าได้ไหมนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าตีค่าความสามารถของตัวเองหรือว่าสินค้าของตัวเอง จากความ มากหรือน้อยในกระบวนการหรือว่าเวลาที่ใช้นะคะ ลูกค้าให้ค่ากับเวลาในปัจจุบันนี้มากๆนะคะ ใครที่สามารถที่ใช้เวลาน้อยแล้วก็ produce ผลงานได้มากเนี่ย จะได้เปรียบมากๆในตลาดนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือเรื่องของความยากง่ายในการที่ลูกค้าจะได้ผลลัพธ์ที่เขาต้องการ ยิ่งเราทำให้มันง่ายเท่าไหร่ ยิ่งดี ยิ่งลูกค้าไม่ต้องออกแรง ไม่ต้องลงเวลา ไม่ต้องลงอะไรมากมาย ไม่ต้อง ไม่ต้องมีบุคลากรเพิ่มนะคะ เขาจะยิ่งตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะ และนี่คือ สาม กลยุทธ์ง่ายๆ ขายของที่เหมือนเหมือนกันให้ได้ราคาแพง หรือว่าปิดกันขายได้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันพรุ่งนี้นะคะ ทุกคนลองเอาไป planning กันดูเลยนะคะว่าเฮ้ย เราจะใช้กลยุทธ์ไหนที่พี่ดวงแชร์ในวันนี้ได้บ้างนะคะ แล้วก็คอมเมนต์หรือว่าแชร์กันมาได้นะคะ ว่าชอบกลยุทธ์ไหนนะคะ อันไหนที่เราคิดว่าไปปรับใช้ของเราได้นะคะ ลองแชร์พี่ดวงมาได้ในคอมเมนต์นะคะ พบกันใหม่ได้ทั้งทาง Facbook แล้วก็ทาง YouTube เลยนะคะ สวัสดีค่ะ